ค่ะนำเสนอค่ะ นี่ค่ะ ท้องฟ้าสวยๆยามเย็น น้องเหมียวอ้อนอยากออกมาด้วย แต่ให้ออกมาไม่ได้ค่ะ เพราะว่าอันตราย เพราะว่ามีแมวใหญ่แล้วก็หมาใหญ่หลายตัวอยู่ค่ะ ให้น้องออกมาไม่ได้ อุ๊ย นกบินสูงด้วย แสดงว่าฝนจะไม่ตกแล้ว ฝนจะไม่ตกแล้วคุณผู้ชม น้องมณีชายสตอรี่ ขอบคุณมากๆค่ะ love love ค่ะพี่อภรจ๋า ขอบคุณมากๆค่ะ น้องมณีสาย เอ้ย น้องมณีฉายเจ้าขา สวยงามมากเลย ใช่ใช่ใช่พี่เอามาเทอาหารให้น้องเหมียว เปิดประตูมาเจออย่างเงี้ยค่ะ พี่ก็เลยไปหยิบกล้องมา นั่นน่ะยังอ้อนอยู่เลย เขาอยากออกมาได้ยินเสียงไหมคะ น้องเต้าหู้กับน้องชาบูค่ะ อ้อนเมี้ยวเมี้ยวอยู่นั่นนะคะ เขาอยากออกมาด้วย พี่ไม่ได้ให้ออกมา FC คุณติ๋ม Channel 99 ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ พามาชม <coughs> ตอนแรกจะให้ชมทุ่งนาแล้ว เอ้า เห็นท้องฟ้าว้าวมากเลยค่ะ ท้องฟ้าสวยมาก น้องมณีฉายสตอรี่ สวัสดีทักทายคุณติ๋มค่ะ ท้องฟ้าสวยมาก สดใสสดใส ไม่ได้เห็นแบบนี้มาหลายวันแล้วค่ะ เพราะว่ามืดฝน มืดฝน มืดฟ้ามัวดินค่ะ เมื่อกี้เก็บมะละกอสุกตรงนี้ค่ะ ไปให้นก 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 ท้องฟ้าสวยมาก สวยสดใสค่ะ เพราะก่อนหน้านี้ฝนตกค่ะ ฝนตกค่ะ ก่อนหน้านี้ฝนตก สักประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่งได้ค่ะ ท้องฟ้าสดใสมาก คือสีฟ้าสลับสีขาวเป็นอะไรที่แบบว่าตัดกันสวยงามมาก ขอให้ทุกคนได้รับพลังงานบวกที่ดีกลับไปด้วยนะคะ พลังงานบวกจากธรรมชาติค่ะ พลังงานบวกจากธรรมชาติค่ะ ขอให้ได้รับกลับไปเต็มๆเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เสียงรถบนถนนใหญ่ ตรงข้างหลังบ้านนั้นนะคะ น้องมณีฉายก็คือเป็นถนนเส้นที่ไปบ้านกงอะค่ะ บ้านกง กงไกรลาศอะค่ะ คือเมื่อก่อนเนี่ยจากบ้านพี่มองไปจะเห็นถนนใหญ่ ถนนสิงหวัฒน์ที่วิ่งมาจากทางพิษณุโลกอะค่ะ อยู่ข้างหลังเนี่ยบ้านนี่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่ค่ะ สองหลังเนี่ยค่ะ ตอนที่บ้านสองหลังเนี่ยยังไม่มีก็จะเห็นถนนใหญ่เลยค่ะ เห็นถนนใหญ่ ถนนใหญ่ก็คือถนนสิงหวัฒน์วิ่งมาจากพิษณุโลกสุโขทัยค่ะ พอมีบ้านมาปลูกตรงนี้แล้วก็เลยมองไม่เห็นถนนใหญ่ เมื่อก่อนมองเห็นค่ะ มองเห็นถนนแบบชัดเจนมาก มีรถวิ่งไปมาถนนสี่เลนนะคะ ท้องฟ้าว้าวมากเลยค่ะ ท้องฟ้าสดใสว้าวๆเลยค่ะ น้องเต้าหู้น้องชาบูอ้อนใหญ่เลย ไม่ได้ให้ออกมาด้วย เพราะมีเจ้าจัมโบ้ มีสาวแหล่ มีเจ้าแต้มตัวใหญ่ๆ ก็จะระวังกันไม่หวาดไม่ไหวค่ะ เนี่ยค่ะ พลังงานบวกดีๆจากธรรมชาติค่ะ สวยงามมากค่ะ เสียงนกก็โอเคอยู่ค่ะ ฟ้าใสมาก ฟ้าใสมาก แดดไม่แรงก็เลยมองเห็นหน้าจอมองเห็นคอมเมนต์ค่ะ แดดไม่แรงค่ะ แดดร่มลมตกแล้วตอนนี้ ตอนแรกตั้งใจว่าเทอาหารให้น้องเหมียว เอาอาหารให้น้องเหมียว แล้วก็ออกมาปิดหน้าต่าง ออกมาปิดหน้าต่าง จะมาดูข้าวด้วยที่ว่าชาวนาเขาใช้การโยนกล้า คือไม่ได้ปักดำแล้วก็ไม่ได้หว่าน เนี่ยค่ะ ตั้งใจจะมาดูต้นข้าวว่าเป็นยังไงบ้าง ปรากฏว่าเห็นท้องฟ้าแล้วว้าวเลยเข้าไปหยิบกล้องออกมาเลยค่ะ